คุณผู้ชมค่ะกลับมากับสีสันโซเชียลนะคะแหมคนภาคใต้เราก็จะรู้ว่าเขาพูดเร็วเนาะถ้าขึ้นไปภาคเหนือเขาจะพูดเนิบๆช้าๆแต่ก็ไม่จริงเสมอไปคุณผู้ชมใครบอกคนเหนือพูดช้ามาดูการอวยพรวันเกิดแบบคนเหนือที่แรปลุกเป็นไฟเป็นยังไงไปดูค่ะ
ใช่
เมื่อเพื่อนอวยพรวันเกิดให้เรา
ขอให้เป็น
ขอให้เป็นวันดีวันมีโชคมีใจมีแต่เรื่องดีใจเงินไหลมาเทมามีก้าคนห้าคนปปักฮักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตาคุ้มครองคุณภัยไปที่ไหนสะดวกสบายประเจ็บมาให้มีคนช่วยเหลือทำมาค้าขายเงินทองเหลือเฟือคนอู้เป็นเกื้อเป็นหนุนในใจคนที่อิจฉาศัตรูได้ขอแค่ขาขาคนมาหาภัยปองไร้สิ่งใดขอให้ย้อนไปส่วนคือใส่ตามเป็นตามการขอให้รวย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 ขอให้ถูกหวยสิบล้านสาวล้านยาไอ้อยากเกษมเร็จเสร็จสิ้นทุกประการอุปสรรคประพบพระเดชรับได้ผลจนตีนเอ่ย
ไวมากนี่คือแรปเปอร์น้อยเลยนะ
อุ้ย จริง
นี่คือการร้องแรปดีๆนี่เลยนะคะ
แล้วคือถูกทุกคำอะงับถูกทุกคำ
ถูกทุกคำ แล้วมีลูกคู่ด้วย
ใช่
อ๋อมีส่งรับจังหวะกันคนดูไปสองล้านวิวค่ะคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหอวยพรไวขนาดนี้หายใจทางไหนครับเขาบอกพูดอีกรอบได้ไหมคะคนเอ่อคนอวยพรฝั่งนี้ฟังไม่ทันเออเขาบอกภาษาเหนือกับละครกับชีวิตจริงมันคนละ feel กันเลยนะแต่คนเหนือจริงๆเวลาพูดจะแบบจะช้าเจ้า
อุ้ยแต่น้องเก่งอ่ะ ใช่
ซาวบาทเจ้าโอ้แต่นี่แรปไปเลยเนาะ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อืม
ต้องติดต่อคุณโจอีบอยละ
เออปู่ปู่จานปู่จาน
ต้องไปแรป
ปู่จานอยู่ทางภาคเหนือ
ไปแรปกันหน่อยละอ๋อ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมคะเขาว่ากันว่าคิ้วเนี่ยมันคือมงกุฎของใบหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่น้องหมาบ้านคุณผู้ชมมีคิ้วไหมคะ
หมาไม่มีคิ้วสิ
แต่น้องหมาหล่อคิ้วนะคุณผู้ชมลองไปดูน้องหมาตัวนี้ค่ะ
Hello, my friend. What your name? What is it? Do you want to play with me? Hello, my friend.
อันเนี้ยไม่ใช่ว่ามีใครไปแกล้งเขียนคิ้วให้น้องหมานะ
คิ้วจริง
เขาเป็นลายแบบนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้หมาหน้าเหมือนคนขึ้นทุกวันแล้วนะทุกคนงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่จะมีน้องหมาน้องแมวลายแปลกๆอะบางทีแปลกมากจริงๆนะน้องชมพู่เคยเห็นแมวที่เหมือนแบบใส่หน้ากากแบบอ่าใช่ป่ะ
ค่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่
เป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยน้องหมาคิ้วหนาอย่างเงี้ยเขาบอกน้องหมาหน้าหล่อ
หล่อ
หล่อเลยหล่อขนาดคนมาดู หนึ่งจุดสาม ล้านวิวค่ะคนมาคอมเมนต์กันเพียบเลยแหมพอคิ้วดก
อืม นะ
อ่าไม่ต้องไปปลูกคิ้วเลย
มีดกอยู่แล้วแหมถ้ามีหนวด่มีเคราอีกสักหน่อยนะเท่เลยอ่ะไปอีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันทิ้งท้ายนะคะแหมคลิปนี้จะดูดูความน่ารักของหนูน้อยรายนี้ค่ะคุณตาน้องบอกคุณตากำลังหลับสบายเลยอ่ะก็อยากจะแบบช่วยคุณตาอยากดูแลดูแลแบบไหนเล่นแบบไหนไปดูกันค่ะ
ใช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิตั กุศลธรรมัง อัพยาปตธรรม ยสมิงธรรมเยปัสโส ตุอนิจเต เปทังจิตติลัสโส ยะถา สัพเพทิโย อิวัตลันตุสะปะโลโกมิโนเชนะโมตัสสะภะคะวะโต
สวดมนต์ได้อะแต่ว่าไม่จบสักบทเลยอะลูกเอ้ยคนดูไป
แต่
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านวิวคุณผู้ชม ตอนเขาบอกว่านะโมตัสสะเอยบทอื่นเอยคุณตายังหลับพริ้มๆนะ มีแวบกุศลธรรมามาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นี้
ค่ะ
คุณตาลืมตาขึ้นมาเลยตกใจ เกิดอะไรขึ้นตากำลังหลับสบายเออ
คุณตาแค่หลับเนาะ
หลับ
<laughs> แค่หลับ
หลับแล้วยังตื่นอยู่ลูกไม่ใช่หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะลูกนะ โอ้ย
โอ้ยดูเข้าใจเล่น
ค่ะ
อ่าหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ